คันนี้เบ็ดเสร็จใช้งบประมาณเท่าไหร่พี่แบงค์
เออน่าจะ
สภาพนี้เลยพี่
น่าจะ น่าจะโอ้โห
ทะลุล้านป่ะพี่
ทะลุล้านครับทะลุล้าน
ทะลุล้านสวัสดีครับทุกคนเห็นด้านหลังเราไหมเจ้าเบนซ์สีทองครับวันนี้จะพาเพื่อนไปชมเจ้า Benz ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ดนะครับนี่ คิดว่าอยู่ดูไบครับเพื่อนโหบอกเลยว่าสีคือแจ่มมากใครชอบแนวแบบทองดูไบนั้นเพื่อนห้ามพลาดเลยคลิปนี้นะครับรถพี่แบงค์นะครับนี่ก็พวกเรื่องรายละเอียดค่อยให้พี่แบงค์เรามาไล่เนาะบอกเลยว่าคันนี้คือของแต่งนี้เด็ดๆทุกชิ้นเลยนะอ่ะผมให้ดูล้อกันเพื่อนนี่ รถสีทองล้อสีทองนั่นเพื่อนแต่ว่าตัดด้วยเบรกสีแดง เอ พี นะครับนี่ของแต่งค่อยไปไล่กันเนาะบอกเลยว่าคันนี้คือแต่ละชิ้นนี้ถือว่าสุดๆทั้งนั้นเลยนะเพื่อนของแต่งคันนี้เบ็ดเสร็จแล้วเกินล้านแน่นอนนะครับนี่ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยเพื่อนคลิปนี้ว่าจะเดือดแค่ไหนนะครับเจ้า ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด เอาไปชมคลิปนี้กันเลยครับผมไป ได้ได้พี่ เอาเลยวะพี่แบงค์
เอาเลยเอาเลย
ครับผมอ่ะทุกคนลุยเลยครับตัว E Cabriolet ไปหาเจ้าของรถเลยพี่แบงค์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมวันนี้ขออนุญาตมาถ่ายเจ้า Benz E Cabriolet หน่อยนะพี่
โอ้คิวยาวมากเลยนะคุณบอล
ครับผมได้เลยพี่ครับผมคันนี้แนะนำหน่อยพี่คันนี้เป็นเบนซ์ตัวไหนปีไหนพี่
<laughs> ครับ รหัสตัวถังเนี่ยเขาเรียกว่า ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด
ครับ
หรือ ซี สองศูนย์เจ็ด Cabriolet ก็คือเป็นตัว E-Coupe ที่เปิดประทุน
ครับผม
นะครับครับผม
ครับผมคันนี้ต้องบอกเลยว่าทำเยอะมากถูกป่ะพี่แบงค์
ครับ ครับ
ครับผมคันนี้จะทำสไตล์อะไรพี่
ถ้าสไตล์รถเนี่ยเขาเรียกว่าสไตล์ วี ไอ พี ก็คือในเรื่องของการวางตัวถังรถให้ให้ติดพื้นให้ติดดิน
วี ไอ พี ครับผม
ก็คือใส่พวกชุดถุงลมเข้าไปด้วยในเรื่องของช่วงล่างครับผม
ครับผม ครับผมอ่ะไล่ตั้งแต่ด้านหน้าเลยพี่แบงค์ต้องบอกเลยว่าคันนี้คือหล่อมากเพื่อนอ่ะชุดหน้านี้มีทำแล้วพี่
ชุดหน้าก็ต้องบอกว่าตัวตัวตัวนี้เป็นปีก่อนหน้านี้เป็นปี สองพันสิบสอง
ครับผม
นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนโฉมเขาเรียกว่า facelift
ครับ
facelift ตัวใหม่ของเดิมจะเป็นไฟแยกสี่ตา สองพันสิบสองเปลี่ยนมาเป็นตัวใหม่ก็คือตัว
ครับพี่
สองพันสิบหก
ครับ
นะครับก็จะมีไฟก็จะเป็น daytime
ครับ
นะครับก็เป็นระบบแท้ทั้งหมดนะครับก็มีกล่องแซมการเปลี่ยนโฉม
ครับ
facelift ก็จะมีไฟนะครับมีโมดูลคุมมีแซมแท้นะครับแล้วทำการ
ครับ
coding ระบบให้เป็นระบบ
ครับผม
แท้ๆตัวตัวของเขาเลย
ครับผมแล้วเราต้องแปลงป่ะพี่ไปหน้า
ไม่ต้องแปลงก็คือเราเราต้องเดินสายให้ถูกต้องแล้วก็ทำการ
อ๋อเดินสายอ่ะ
coding ระบบเข้าไป
ครับผม
ให้ให้ให้ไฟหน้าใช้ Intelligent Light System ได้การเลี้ยวตามการหมุนของพวงมาลัย
ครับ
Cornering เนี่ยใช้ได้หมดเลยื
อ มครับผมอ่ะนี่นั้นเพื่อนไฟหน้าเป็นตัว
นะครับ
facelift นะครับราคาประมาณเท่าไหร่พี่แบงค์ไฟหน้านี้
ฮะ ตัวไฟหน้าตัวคู่หนึ่งอยู่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน
เก้าหมื่นห้ารวมติดตั้งไหมพี่
ยังไม่รวมติดตั้ง
ยังไม่รวมติดตั้งนะเพื่อนครับผมอันนี้
ใช่ แต่ว่าถ้าเราทำเนี่ยเราทำเป็นทั้งระบบก็คือว่าทั้งไฟหน้าอ่าโมดูลแล้วก็แซม coding เนี่ยทั้งคันเนี่ยก็จะอยู่ อ่ารวมรวมกันชนหน้ารวมไฟท้ายด้วยมันต้อง coding ทั้งคัน มันก็อยู่ประมาณอ่าแสนเก้าถึงสามแสนห้า
อ๋อ ก็คือทั้งคันถูกป่ะพี่แบงค์
ใช่ทั้งคันครับผมใช่ใช่
ทั้งคันนั้นเพื่อนอ่ะไฟหน้าจบแล้วเพื่อนต่อไปกันชนหน้าดีกว่าพี่
กันชนหน้าตัวนี้จะเป็นทรงอ่า อี หกสาม
อี หกสาม
นะครับซึ่งตัว ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด อี หกสาม เนี่ยต้องบอกว่ามันจะอยู่ในรถเมืองนอกนะครับในไทยจะไม่ไม่ไม่มีในโฉมนี้นะครับแต่ว่าตัวกันชนเนี่ยเราเราจึงได้ทำการอ่าขึ้นโมแล้วก็ทำการสร้างขึ้นมาเอง
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับให้เป็นทรงนี้ก็จะเห็นว่า อ่ากันชนเนี่ยจะดูเต็มทรง
ครับพี่
นะครับมันเหมาะกับรถที่ผมติดตั้งถุงลมเนี่ยเวลาจอดกองนะรถจะดูเต็มทรงดูอิ่ม
ครับ
นะครับเนี่ย มาอิ่มอิ่มเต็มทรงติดพื้นพอดีนะครับด้านหน้าก็เลยใช้เป็นตัวทรง
ครับผม ครับผม
อี หกสาม นะครับแล้วก็ใช้กระจังหน้าเป็นทรง
อ๋อทรงอี หกสาม
จี ที ให้ดูดุดัน
ครับผม
จี ทีก็เป็นแนวตั้งเป็นแนวลงแบบนี้
ครับผม อ่ะกันชนหน้าตัว
นะครับแล้วก็อืม
อี หกสาม นั้นเพื่อน แล้วก็จะมีพวกลิ้นคาร์บอนต่างๆ ถูกไหมพี่แบงค์
ใช่ครับก็ก็เสริมลิ้นคาร์บอนเข้าไป
ครับผมต้องแปลงไหมพี่กันชนหน้า
นะครับ กันชนหน้าไม่ต้องแปลงแต่ว่าเราเราทำโมให้มารับกับให้มารับกับทรงทรงของรถสองศูนย์เจ็ดอยู่แล้ว
ครับผม อ๋อราคาประมาณเท่าไหร่พี่แบงค์กันชนหน้า
นะครับ
อีหกสาม
กันชนหน้าอยู่ประมาณ อ่าแปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้า
ใช่ใช่ครับใช่
โอ้ครับผม
ครับผม
ต่อไปอ่ะกระจังหน้าก็เป็นทรง จี ที ถูกไหมพี่
กระจังหน้าทรง จีที
ทรงจีที
ครับ
ครับผม
ครับ
ต้องแปลงไหมพี่หรือว่าเราถอดเปลี่ยนได้เลย
ไม่ครับกระจงหน้ากระจังหน้าก็เป็น สอง ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด ใส่ตรงรุ่นได้เลยครับ
อ๋อตรงรุ่นได้เลยครับผมกระจังหน้า
ใช่ใช่
จี ที อีกเท่าไหร่พี่แบงค์
กระจังหน้า จี ที อยู่ แปดพันห้าร้อย ครับ
แปดพันห้าอ๋อไม่แพงมากเพื่อนครับผมอ่ะชุดหน้าประมาณนี้ต่อไปฝาก็มีเปลี่ยนถูกไหมพี่แบงค์
ครับ ครับ ใช่ฝาสำคัญนะครับเพราะว่าตัวฝาตัวนี้ความสวยงามอยู่ที่โหนกตัวนี้นะครับเป็นโหนกหกสาม
อ๋อมันจะเป็นโหนกขึ้นไป
นะครับแต่ อ่าแต่ว่าทรงของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าทรง Black Series เพราะว่ามี hood ตรงกลางที่เป็นคาร์บอนตรงนี้
อ่ะครับผม
นะครับ
อืมอันนี้เป็นอันนี้เป็นฝาเหล็กหรือว่าไฟเบอร์พี่
เนี่ยมันก็จะ ฝาไฟเบอร์ครับน้ำหนักเบาใช่ใช่
อ๋อฝาไฟเบอร์ครับผม แต่ว่าตรงกลางนี้คือเขาจะเป็นเหมือนจมูกนั่นเพื่อนอ่ะ
ใช่เป็นจมูกเป็น hood
ครับผมก็คือจะเป็นคาร์บอนอ่ะฝานี้เท่าไหร่พี่แบงค์
คาร์บอน ใช่ ฝาตัวฝานี้อยู่ สี่หมื่นห้าพัน ครับ
ฝาสี่หมื่นห้า
ใช่
ครับผมอ่ะต่อต่อไปถามเรื่องสีดีกว่าพี่ต้องบอกเลยว่าคล้ายๆสไตล์รถดูไบเลยโหพี่ครับผมทองดูไบทำไมถึงชอบสีทองพี่
แล้วก็ คือจริงๆความชอบส่วนตัวนะ
ครับ
จริงๆเราชอบส่วนตัวแบบ มันดูมันดูไม่รู้นะมันดูเท่มันดูมันดูเฟี้ยวดีนะ
มันดูแพงมากพี่
มันเราเราเราไม่ได้ บางคนถามว่าอวดรวยเปล่าเอ้ยไม่ใช่
ครับผม
เราไม่มี
อันนี้คือแรปถูกป่ะพี่
แต่เราอยากแต่งแต่งเออใช่ wrap wrap ให้มันสวยเราชอบชอบสีเนี้ย
ครับผม
มันดูมันดูสวยอ่ะมันดูแล้วมันมันจะลงใจอ่ะนะเออ
ครับผม นี่นั้นเพื่อนบอกเลยว่าสีคือสวยมาก เป็นสีทองโกเลยนะครับ อันนี้ wrap มาที่ไหนพี่แบงค์
wrap เองครับทำสติ๊กเกอร์เขาเองแล้วก็แล้วก็มีทีมช่าง
อ๋อ wrap เองเลย
wrap
อืม ครับผมก็คือเป็นทองเลยถูกป่ะพี่
ครับ ใช่ทองคำ
เป็นสีทองคำเลยโหนี่ครับทุกคนผมไปดูสีก่อนนะ
ใช่ใช่ ครับ สีทองอ่ะมันจะมีในบ้านเราจะมีสีทองเขียวกับสีทองคำ
โห ครับผม อันนี้คือสีทองคำเลยถูกป่ะพี่
ของผมสีทองคำเราเน้นสีทองคำเวลาถ่ายรูปหรือว่า เวลาถ่ายรูปหรือใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นทองแบบเงาสวยมาก
ครับ อ่าครับพี่ ถ้าเพื่อนๆอยากแรปสีแบบนี้ประมาณเท่าไหร่พี่
ของผมทำอยู่สี่หมื่น
อ๋อสีนี้เลยใช่ไหมพี่สี่หมื่น
ใช่ครับสี่หมื่นนะครับ
ครับผมนี่นั้นเพื่อนใครบอกเลยว่าอยากได้สไตล์ดูไบนะก็สี่หมื่นนะครับนี่ทองดูไบอะ
ครับ ครับ
ต่อไปแก้มเดี๋ยวพี่แบงค์
แก้มข้างทรงหกสามครับ
แก้มข้างทรงหกสาม
ทรงหกสามก็ดูสัญลักษณ์ตรงนี้ครับปื๊ดขึ้นมาเนี่ยทรงหกสามนี่คือทรงหกสามนะครับแต่ว่า
อ๋อ ก็คือเขามาพร้อมโลโก้ วี แปด Bi-Turbo เลยป่ะพี่
ใช่แต่ว่าผมก็มาเสริมตรงตรงนี้นะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยแก้มข้างเขาจะไม่มีเจาะ
อ่ะครับ
ผมก็เสริมเจาะตรงนี้เพื่อให้ดูให้ดูสวยให้มันมี layer
อ๋อ
นะครับอืม
ครับผมแก้มนี้ตอนมาเป็นไฟเบอร์ป่ะพี่
อ่าเป็นไฟเบอร์อยู่แล้วครับแก้มไฟเบอร์ครับ
เอาเป็นไฟเบอร์อยู่แล้ว ครับผมเหมือนเขาจะเป็นโป่งออกมาถูกป่ะพี่
ใช่เป็นโป่งมาครับ
เป็นโป่งออกมาอ่ะต่อไปเรื่อง fitment เดี๋ยวพี่ต้องบอกเลยว่าจัดทรงหล่อมากพี่ทำอะไรไปบ้างพี่
fitment ก็เราพอเราได้แก้มโป่งมาอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับแล้วรถเราเป็นรถถุงลมฉะนั้นความสำคัญของรถถุงลมเนี่ยก็คือการจัด fitment fitment โป่งกับล้อ
ครับผม
นะครับ ล้อขอบล้อเราจะต้องมานั่ง นั่งนั่งแบบนี้เลย
ครับ
นะครับมันก็จะดูสวยรถดูสวยนะครับแล้วล้อเราก็เราก็สั่งตัดล้อให้เป็นสเปคที่ตรงกับโป่งพอดีก็พูดง่ายว่าวัดจากตัวรถแล้วค่อยสั่ง
ครับผม อ๋อ
นะครับอืม
ครับผมอ่ะทุกคนผมให้ดูล้อบอกเลยว่าสวยมากอันนี้เป็นล้อฟอสป่ะพี่
ล้อฟอสแท้ครับสองชิ้นนะครับเป็นเป็นเป็นตัว
ล้อฟอสแท้สองชิ้น
ก้านเป็นเหมือนเขากวางก้านยก
ครับผม
นะครับแล้วก็ยกหลบเบรกตรงนี้
ครับผม
นะครับก็ล้อหน้าตัวนี้สเปคก็คือล้อขอบสิบเก้าหน้ากว้างหน้ากว้างสิบ
หนักกว้างสิบ
หน้ากว้างสิบหลายท่านยังงงเฮ้ยสองศูนย์เจ็ด body นี้มันใส่หน้ากว้างสิบได้ด้วยเหรอวะ
ครับผม
แต่ว่าโป่งมันมาแล้วไงพอโป่งมาปุ๊บรอเราได้หน้ากว้างสิบจะสังเกตนะว่าก้านเบรกกับปั๊มเบรกเนี่ยนะครับสุดไม่สุดต้องดูตรงนี้ครับว่าถ้ายิ่งใกล้ปั๊มเนี่ยจะยิ่งสวย
อ๋อ อ่ะครับพี่
นะครับถ้ารถที่ไม่ได้วัดไม่ได้วัดล้อมาพอเราไปลอง spacer เอาล้ออะไรมาก็ได้เนี่ยไปลอง spacer จะสังเกตนะก้านเบรกกับปั๊มมันจะห่างกันไง
ครับผม
มันก็เลยมันก็เลยไม่สวยมันต้องวัดต้องแต่ตรงนี้เลย
อ๋อ กว้างสิบเลยนะเพื่อนกว้างมากล้อหน้าครับผม
ใช่ใช่ ใช่
ตัวล้อพี่แบงก์ก็ใช้เป็นสีทองถูกไหมพี่
ตัวล้อใช้เป็นสีทอง
สีทองแล้วก็ตัวขอบแม็กจะเป็นสีเงินนั่นเพื่อนครับผม
ครับ สีเงินนะสีทองนี่บัสโกครับผม
ครับผมชุดล้อประมาณเท่าไหร่พี่แบงค์ฟอร์ด
ชุดล้อฟอสสองชิ้นอยู่แสนหกห้าครับขอบสิบเก้า
แสนหกห้าไม่รวมยางนั้นเพื่อนครับผมยางเลือกใช้เป็นของแบรนด์อะไรพี่
ใช่ไม่รวมยาง ยางโยโกฮาม่า
ครับผม
นะครับใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อน
น่าจะใช่นะพี่
ยางโยโกฮาม่า
อ่าครับผมแล้วซีรีส์อะพี่
สอง สองสองสามห้า สองสามห้าอ่าสามห้า สิบเก้าครับผม
เก้าอ่าครับผมประมาณนี้ต่อสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มีเว็บเกมออนไลน์มาให้เพื่อนลองเล่นกันอีกแล้วนะครับบอกเลยว่าเกมนี้คือเล่นแล้วได้เงินง่ายมากเป็นเกม Sweet Bonanza นะครับเล่นฝากถอนได้เงินรวดเร็วมากเพื่อนสมัครขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับและอีกอย่างเลยที่สำคัญเลยรับโบนัสสูงสุด หนึ่งพัน บาทสำหรับสมาชิกเข้าไปสมัครครั้งแรกเนาะแล้วต้องบอกเลยว่าเกมนี้คือโบนัสแตกง่ายมากถ้าเพื่อนสนใจอยากลองเล่น Sweet Bonanza แนะนำให้ add ไลน์ไปที่ แอท จี เอ็ม แปดแปด ที เอช นะครับย้ำว่า แอท จี เอ็ม แปดแปด ที เอช เข้าไปเล่นกันเยอะๆรับรองว่าโบนัสแตกง่ายจริงๆผม confirm เลยเพื่อนฝากไว้ด้วยนะครับเว็บนี้ต่อไปปั๊มเดี๋ยวพี่แบงค์เป็นปั๊มตัวไหนครับพี่
ปั๊มเบรกเนี่ยเป็นผมเล่นมาเป็น เอ พี นะครับซึ่งซีรีส์แปดก็คือแปด
เอพี
แปดห้าสองศูนย์ หก pot กับ
ครับผม
แปดห้าสามศูนย์ หลังสี่ pot
ครับผม
นะครับ เอ็ม จี ผมเล่นมาเยอะละผมก็เลยอยากอยากจะลองเปลี่ยนเป็น
ครับ
เอ พี
ครับ
สุดในของตัว เอ พี ดูบ้างเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็
ครับผม feel เป็นไงพี่แตกต่างไหม
หนึบหนึบมาก เอ พี อันนี้ผมเบิกมือหนึ่งมา
ครับผม
เบิกมือหนึ่งมาเลยนะครับหนึบมากหนึบหนึบกว่า เอ เอ็ม จี เยอะและดูดกว่านะครับแต่ว่าจานเนี่ยผมใช้เป็นจานอ่าเป็นจาน
อืมครับผม
high carbon ของ
ไฮคาร์บอน
iHub นะครับ iHub นี่แบรนด์ใหม่เลยเป็น
อ๋อ
high carbon
ก็คือ ก็คือไม่ใช่จานของ เอ พีถูกป่ะพี่
ไม่ใช่จานของเอ พี เพราะจานของ เอ พี เนี่ยความร้อนยังทนสูงความสูงความอ่าความทนความร้อนเนี่ยยังสูงสู้ iHub ไม่ได้ iHub ทนความร้อนสูงถึงหกร้อยองศาเหมือนกับรถเบรกในอ่ารถในสนามแข่งเลย
อ๋อ โห อารมณ์คล้ายๆพวกเบรกเซรามิกป่ะพี่
นะครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ครับผม อ่ะ อันนี้ชุดปั๊มหน้าท้ายอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่แบงค์
ครับ ชุดปั๊มชุดปั๊มนะรวมรวมรวมจานเนี่ยนะครับถ้ามือหนึ่งเนี่ยอยู่สองแสนสอง
สองแสนสอง
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
แปด pot ได้ป่ะพี่
ตัวนี้หก pot
อ๋อหก pot ใหญ่เลยป่ะพี่
หก pot หลัง หก pot แล้วก็หลังสี่ pot ของ เอ พี เนี่ยจะเป็นจะเป็น
อ๋อ
pot ที่เล็กแล้วก็เรียงมาใหญ่อย่างนี้ นะครับเล็กเรียงใหญ่
อ๋อโหต้องบอกเลยว่าหก pot นี่คือเต็มมากเลยนะเพื่อนสิบเก้า
เต็มเพราะเราใช้จานขนาดสามเก้าศูนย์เลยไง
ครับผมโหใหญ่มาก ครับผม อ่ะทุกคนผมให้ดูนะ อันนี้คือเสน่ห์เลยนะพี่ใช่ปะ
ใช่ครับ
ครับผมโหหล่อมากเพื่อนกดลงมาต้องบอกเลยว่านั่งขอบแม็กเลยนะครับนี่ อันนี้ใช้อะไรบ้างพี่ช่วงล่างถุงลม
ช่วงล่างถุงลมก็จะเป็นตัว ของ e-level
e-level
ของ AccuAir
ครับ
e-level ก็คือเป็นตัวกล่องออโต้นะครับก็คือเวลาเราสตาร์ทรถเนี่ย
ครับผม
รถมันจะยกขึ้นเอง
ครับ
แล้วมันจะคำนวณลมเวลาเราขับหรือเรานั่งสมมุติเรานั่งเรานั่งท้ายหนักปุ๊บเนี่ยมันก็ชดเชยลมเหมือนกับไม่มีใครนั่งบนรถอันนี้คือข้อดีของกล่องออโต้ของ
ครับผม
e-level
ครับผม
จากค่ายของ AccuAir อเมริกาครับผม
อืม กี่วาล์วบ้างพี่ตัวนี้
ใช้เป็นแปดวาล์วแยกอิสระล้อนะครับแล้วก็
แปดวาล์ว ครับผม
วาล์ววีคอนนะครับวาล์ววีคอนมันจะแรงแล้วก็แล้วก็ทน
ครับผม
แปดวาล์วสองมอเตอร์มอเตอร์ของ วาย แอล อเมริกา
ครับผม แล้วช่วงล่างอ่ะพี่
ช่วงล่างผมใช้โช้คเป็นของ ที ไอ ในไทยไม่มีขายเป็นของเยอรมันนำเข้ามานะครับก็สามารถมันเป็นมันเป็นโช้ค
อ๋อ
strut โช้ค strut ปรับปรับหนึบได้สามสิบสองระดับหน้าหลังเลย
ครับผม ครับผมแพงไหมพี่ตัวโช้ค
นะครับ โช้คอยู่ สามหมื่นหกพัน
อ๋อถือว่าไม่แพงเลยป่ะพี่
ครับใช่ครับ
ไม่แพงไม่แพง อ่ะครับผม ต่อไปอ่ะผมไล่ของแต่งต่อเพื่อนก็เป็นครอบกระจกคาร์บอนถูกไหมพี่
ครอบกระจกคาร์บอนแล้วก็ลิ้น
อ่า
ลิ้นลิ้นลิ้นคาร์บอนด้านด้านข้างนะครับ
ครับผม แล้วสเกิร์ตข้างอ่ะพี่แบงค์
สเกิร์ตข้างจะเป็นทรงไพอ
ไพออครับผม
นะครับสเกิร์ตข้างเป็นทรงไพอ
ครับผมอ่ะ
นะครับแล้วก็มารับทรงกับด้านหลังก็จะเป็นลิ้นอ่าเป็นเป็นลิ้นหลังที่รับทรงพร้อมกับ
อ๋อเป็นลิ้นหลัง
กันชนหลังเป็นทรงไพอ
ครับผม
นะครับ
อ่ะทุกคนผมไปดูด้านหลังบอกเลยว่าอลังมาก
ครับ
เดี๋ยวไล่ผมทีพี่ว่าด้านหลังมีทำแล้วบ้างพี่แบงค์
ด้านหลังเนี่ยมันก็มาในเซตของไฟท้ายเนี่ยเป็นเป็นไฟท้ายตัวใหม่ facelift อยู่แล้ว
ครับผม
นะครับไฟท้ายไฟตัวใหม่ facelift แต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นคือไฟท้ายตัวนี้มันเป็นเลี้ยววิ่ง dynamic
อ่ะครับ
นะครับเลี้ยวมันสามารถวิ่งได้เป็น dynamic
ครับผมอืม
นะครับ แล้วก็ตัวท้ายก็จะเป็นชุด diffuser คาร์บอนปลายท่อคู่ เอ็ม จี นะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ตัว วิ่งหลังตัวนี้จะเป็น Black Series ทรง Black Series
ส่ง Black Series ครับผม
ใช่ ครับผม
อันนี้แล้วท่อเดินไงพี่แบงค์
ท่อเป็นอ่าเป็นท่อสามนิ้วเป็นของเซนดี้นำเข้า
ครับผม
ครับท่อสามนิ้วเดินสูตรตรงแล้วก็เป็นท่อเป็นเป็นวาล์วไฟฟ้าคือเวลาเราเวลาเราอ่าเวลาเราขับถึงรอบเนี่ยเราใช้แอปพลิเคชันเปิด
ครับ
ตอนตอนที่เราขับไม่ถึงรอบเนี่ยมันก็จะอั้นได้ได้ต้นใช่ไหมแต่พอเราขับถึงรอบสมมติเราตั้งไว้
ครับ
สามพัน รอบพอแตะ สามพัน รอบปุ๊บวาล์วมันเปิดมันจะเป็นท่อโล่ง
อ๋อเหมือนปรับ auto เลยป่ะพี่
มันก็ได้ปลาย มันปรับ auto เลยไม่ต้องมาคอยกดรีโมท
อ๋อโอเคครับผม
ครับ อือฮึ
พวกโลโก้ อี หกสาม เอส เอ เอ็ม จี เป็นรมดำเลยป่ะพี่
ใช่ครับเป็นเป็นสีดำครับผม
ครับผม อ่า ด้านด้านรอบนอกมีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่แบงค์คันนี้
ด้านนอกก็จะมีถ้าที่ซ่อนอยู่เสน่ห์ของมันก็คือจะพวกไฟไฟเบรกดวงที่สามที่มันสามารถเป็น
ออกไฟเบรกดวงที่สาม
step วิ่ง แล้วก็ไฟเลี้ยว dynamic
ครับผม
นะครับ แล้วก็ที่ซ่อนอยู่ที่มองไม่เห็นก็คือท่อ Active Sound เป็นเสียงซูเปอร์คาร์
โอเคพี่เดี๋ยวค่อยมาฟังท้ายคลิปแล้วกันพี่
ครับผม
ครับผม อ่ะ ทุกคนมาดูด้านหลังรถมีอะไร อันนี้คือตัวอะไรพี่
อันนี้ตัวขุมพลังของชุดอ่าชุดช่วงล่างอ่าถุงลมครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นเป็นเป็นถังลมของ AccuAir ของ Endo
เอ คิว Air ครับผม
ในไทยมีสามใบเท่านั้น
โอ้โห
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยคือตัวตัวดูดเวลาเข้าโค้งดีๆเลย
ครับผมโหแพงไหมพี่ตัวนี้
ครับผม ถังใบหนึ่งหกหมื่นครับ
หกหมื่นนั้นเพื่อนใบนี้สุดยอด
ใช่ใช่ ครับ
สุดยอด อ่ะเดี๋ยวผมขอดูด้านในห้องคนขับนิดนึงพี่
ครับ
อ่ะทุกคนผมให้มาดูเบรกด้านท้ายต้องบอกเลยว่า อ่ะเนี่ยทุกคนชิดแม็กเลย สุดยอด
สองมิลไหม
โหใกล้มากเพื่อนๆน่าจะกระดาษ
ใกล้ล้อเลย
เอ สี่ อ่ะเพื่อน
ล้อหลังนี่จะเป็น สิบจุดห้า ครับหน้ากว้าง
ๆสิบจุดห้าครับผม
สิบจุดห้า แล้วก็จะมี off มี off หน่อย
ครับผมแต่ต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆคือปั๊มหลังคือเป็นสี่
นะครับ อืม
pot ถูกป่ะพี่
ปั๊มหลังสี่ pot ใช่
สี่ pot ค่อนข้างใหญ่มากนะเพื่อนจานสามเจ็ดศูนย์ทัวร์พี่
ครับ ใช่ครับ
สามเจ็ดศูนย์อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวขอดูด้านในเลยพี่แบงค์
ด้านใน
อ่านเพื่อนเดี๋ยวลองมาดูด้านในนิดนึงแผงประตูทุกอย่างเดิมไหมพี่
แผงเดิมแต่ว่าเราทำพวกไฟ ambient light เพิ่มเติมเข้าไป
อ๋อใส่ ambient light ครับผม
นะครับใช่
แล้วพวกลำโพงมีเปลี่ยนไหมพี่แบงค์
ลำโพงตัวนี้เพิ่มเติมเป็นเบอร์ Burmester นะครับเป็นลำโพง
ครับผม
สาม ดี
ครับผม
ครับผม
อ่ะ ต่อไปขยับมีชิ้นไหนต่อพี่แบงค์
ก็จะเป็นพวงมาลัย
พวงมาลัย
พวงมาลัยเป็นตัว เอ เอ็ม จี ตัว สองพันยี่สิบ แล้วก็เพิ่มเป็น แอล อี ดี
อ๋อ
เป็นญี่ปุ่นเป็นของ แอล อี ดี แท้ญี่ปุ่น
ครับผมเหมือนบอกรอบถูกป่ะพี่
นะครับเวลาสตาร์ทใช่บอกรอบบอกไปได้หลายอย่างเลย
ครับผมพวงนี้แพงไหมพี่
ตัวพวงนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าอ๋อเขาจะเป็นเหมือนตรงกลางแป้นแต่เขาจะเป็นหนังถูกป่ะพี่
ใช่ครับเป็นหนังอาคันอ่าเป็นหนังแล้วก็เย็บด้วยด้ายด้ายสีแดงตัวนี้จะเป็นมือจับจะเป็น
หนัง ด้ายแดงครับผม
Alcantara
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้จะเป็นคาร์บอน
โหรวมหมดเลยนะเพื่อนสามชิ้น
หุ้มคาร์บอน
มีหนัง มี Alcantara มีคาร์บอนเจ็ดหมื่นนะครับ
ครับ
อ่ะต้องแปลงแอร์บงแอร์แบ็กป่ะพี่
ครับ ไม่ต้องแปลงครับ ตรงรุ่นใส่ได้เลย
เอาใส่ได้เลยครับผม
แล้วก็ลบโค้ด
ครับผมโอเค
นะครับ
ต่อไปมีชิ้นไหนอีกพี่แบงค์
ก็จะเป็นเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ตัวนี้เป็นเรือนไมล์
เรือนไมล์
เอ เอ็ม จี นะครับ เป็นเรือนไมล์อ่า วี แปด Turbo
วี แปด Turbo
ปึ๊บ เดี๋ยวผม
โหนี่นั่นเพื่อนเป็น
นี่ครับ
วี แปด Turbo นะครับ
เนี่ยฮะ วี แปด Turbo เป็นเรือนไมล์ เอ เอ็ม จี เป็นสามหลุม
ครับผม
เขาเรียกว่าสามหลุม
ต้องแปลงไหมพี่แบงค์
ไม่ต้อง ก็ ก็คือถ้าเรา ถ้าเราใส่เรือนไมล์ตัวนี้มันก็ต้องต้องทำการ coding อยู่แล้ว
อ่าครับผม
coding ให้เข้ากับรถ ให้รู้จักกัน
ครับผมแพงไหมพี่เรือนไมล์นี้
ครับ เรือนไมล์อยู่ สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
ใช่ครับ เรือนไมล์อยู่ สามหมื่นห้า
โอเค ประมาณนี้เพื่อนต่อไปมีชิ้นไหนอีกครับพี่แบงค์
ครับ ก็จะมีจอ Android
จอ Android
ตรงกลางนี้เป็นจอ Android นะครับ
ครับผม
ก็พร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน
อืม
นะครับ แล้วก็ แล้วก็ช่องแอร์ที่เป็น facelift ตัวใหม่ ถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็นสีดำ
ครับผม
ช่องแอร์เนี่ยก็จะเป็นช่องแอร์ตรงตัวข้างและช่องแอร์ตัวกลาง
ครับพี่
นะครับ ตัวกลางตัวนี้ แล้วก็ที่สวยงามที่ให้อารมณ์เราก็คือในเรื่องของไฟ ambient light
Ambient light โอเคครับพี่
นะฮะ
พวกคอนโซลคาร์บอนนี้คือเดิมรถเขาป่ะพี่
คอนโซลเราหุ้มเราหุ้มใหม่ด้วยเอาของเดิมไปหุ้ม
อ๋อครับผม
นะครับ และนี่ก็จะเป็นชุดตัวรีโมทที่ปรับอ่าสูงต่ำเป็น auto นะครับ memory กดเลขสามก็สูงสุด
อ๋อ ครับ ครับผม
สองก็ระดับขับหนึ่งก็คือจอด
โอเคพี่
ลงก็คือจอดกองครับ
ครับผมพวกเบาะอะไรทุกอย่างเดิมไหมพี่แบงค์
ตัวนี้บอร์ดเดิมครับ
เบาะเดิมหมดเลยอ่ะครับผม
ใช่
มีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่แบงค์ภายในนี้
ก็ตัวพวงมาลัย ให้ดูหน่อย
ครับผม
เนี่ยฮะ เขาก็จะบอกรอบ
อ๋อครับผม อืมเขาก็จะบอกรอบเลยนั้นเพื่อนครับผม
ใช่แล้วก็ปรับปรับได้ว่า จะมีตัวอุณหภูมิของหม้อน้ำของเครื่อง
ครับผม ครับ
ครับ แล้วก็แบตเตอรี่แล้วก็เทอร์โบ
ครับผมโอเคเช็คได้หมดเดี๋ยวผมขอดูห้องเครื่องนิดหน่อยพี่แบงค์ อ่าเพื่อนครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนิดหน่อยเนาะว่าจะมีอะไรบ้าง คันนี้เป็นเครื่องกี่พันกี่แรงม้าพี่แบงค์
เครื่องเดิมครับทำไมเสียงซุปเปอร์คาร์
เครื่องเดิมเลย
<laughs> เครื่องเอ่อ E สองร้อย
ครับผม
พันพันแปดร้อยซีซีแต่ว่าเป็นตัวเจ็ด speed เทอร์โบนะครับ ก็จะมีเทอร์โบในตัวครับผม
อ๋อครับ ครับผม ค้ำหน้ามีใส่เพิ่มถูกป่ะพี่
ข้างหน้าอ่าใช่ใส่ค้ำหน้าของตัว
ค้ำหน้า อัลต้าอัลต้าเดซซิ่ง
อันต้า นะครับ แล้วก็เพิ่มตัวกล่องแรงม้า
อ๋อแล้วก็มีกล่องแรงม้าหนึ่งตัว
ตัวนี้แหละครับผมใช่
เพิ่มกี่ม้าพี่กล่องนี้
อยู่ประมาณสี่สิบกว่า
สี่สิบกว่า
ใช่ครับ
ต้องดัดแปลงวะพี่
ไม่ต้องดัดแปลงเดินสายไฟให้ตรงแล้วก็แล้วก็ calibrate กล่องให้รู้จักกับเครื่องปุ๊บมันก็ปรับแรงม้าได้
อ๋อ ครับผมก็เป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้าด้วยถูกป่ะพี่
ได้แล้ว ใช่แล้วก็กล่องคันเร่งไฟฟ้าอยู่ด้านในก็ใส่คู่กันเวลาออกตัวก็จะเร็ว
โอเคพี่เดี๋ยวผมขอฟังเสียงท่อเสียงซุปเปอร์คาร์หน่อยพี่
ครับ
อ่านเพื่อนเดี๋ยวลองมาฟังเสียงท่อนะครับอ่ะ เสียงซุปเปอร์คาร์จะเป็นไงนะครับ โอเคพี่แบงค์ ยอด
เสียงท่อมันสามารถปรับ ปิดเสียงได้ แล้วก็สามารถปรับเสียงได้
อ๋อ
ล่าสุดมันจะมีเสียงเจ็ตเหมือนเสียงเครื่องบินเงี้ย
อ๋อเราสามารถเลือกเสียงได้เหรอพี่
ใช่ปรับได้
ประมาณเท่าไหร่พี่ไอตัวนี้
ชุดท่อทอถ้าสองลำโพงอยู่ที่เก้าหมื่นเก้า
เก้าหมื่นเก้า
ครับ
คือมันเหมือนจะเป็นชุดลำโพงถูกพี่
เป็นชุดลำโพงแต่ว่ามันใช้สัญญาณแคนคันเร่งไฟฟ้ามาเหยียบสตาร์ทรถเสียงแบบนี้คันเร่งไฟอ่าเวลาเหยียบคันเร่งหรือสับเกียร์หรือเงี้ยคืออารมณ์ท่อหมดเลย
แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นท่อถูกพี่อ๋อมันเป็นเสียงลำโพง
ไม่ใช่ท่อ เป็นเสียงลำโพงครับ
โอเคพี่มีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่แบงค์คันนี้
ก็ หมดแล้วครับ
หมดแล้วอาจจะฝากร้านนิดนึงพี่แบงค์
ครับก็ ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ แต่งรถ Mercedes-Benz นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรรุ่นเก่ามาเปลี่ยนโฉมเป็นตัวใหม่หรืออยากจะตกแต่งแบบไหนที่ต้องบอกว่าก้าวข้ามผ่านแบบแบบ
ครับผม
แนวการแต่งแบบเดิมๆเนี่ยอยากให้แบบสุดๆแบบไหนเนี่ย
ครับ
ติดต่อสอบถามได้ครับ
ครับผมคันนี้เบ็ดเสร็จใช้งบประมาณเท่าไหร่พี่แบงค์
เออน่าจะ
สภาพนี้เลยพี่
น่าจะ น่าจะโอ้โห
ทะลุล้านป่ะพี่
ทะลุล้านครับทะลุล้านทะลุล้าน
ทะลุล้านโอเควันนี้ขอบคุณพี่แบงค์มากขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นั้นเพื่อนวันนี้ก็ก็จัดเบนซ์ทองให้เพื่อนดูนะครับ
ครับขอบคุณนะครับครับ
บอกเลยว่าคือสีนี้สะดุดตามาก รถทอง ปั๊มเป็น เอ พี แดงนั้นเพื่อน แล้วก็ล้อเป็นสีทองนะครับโหสวยจริงๆ ใครสาวก Mercedes-Benz ก็กดไลค์คลิปนี้ผมด้วยนะครับอ่าวันนี้ก็จัดเบนซ์หล่อๆให้เพื่อนได้ดูนะครับ นี่หรูมากคันนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผม บ๊ายบาย